โอเคก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทำให้ดูคนเดียวอีกแล้วนะฮะเอาละเราก็มาอยู่กับในเกม Dragon Hatch นะครับผมมังกรนะครับฟักไข่ ก็วันนี้มีทุนมาค่อนข้างจะหนักเลยนะครับผมมีทุนหมื่นหนึ่งนะฮะ อยู่กับในหน้าเว็บของ a m b e d แปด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  นะครับผมแปดสี่ตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมจะเริ่ม bet ที่สูงสุดเลยนะครับผม ครับผมดอกแรกนะฮะ ดูนะครับว่าจะดันไปถึง ขนาดไหนนะครับผม หรือว่าอาจจะหมดนะครับผมเริ่มเป็นหนักเลยนะครับ ก็คอมเมนต์ติชมก็ได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับผมคอมโบสองมาแล้ว สามไปดิเออ เข้าต่อไหมครับดูหลอดมันจะมีหลอดด้านบนนะครับ ถ้าเราเก็บตามมันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ เหมือนเหมือนเหมือนเก็บตัวคูณนะครับผม <coughs> ดูไปเรื่อยครับผมโหลดลดไวเหมือนกันนะครับเนี่ยเบ็ดหนัก นี่ครับผมมาเต็มแผงเลยครับบวกพันครับต่อมาอีกร้อยยี่สิบครับผม โอเคต่อมาอีกครับผมหกร้อยบาทครับ ยังไงครับต่อมาอีกร้อยยี่สิบครับผมสวยครับ มาอีกไหมโอเคมาอีกสองร้อยแปดสิบนะครับ บวกมาอีกสามร้อยครับผมโอ้ยไหลๆเลยครับผมบวกมาอีกหนึ่งร้อยเอาแล้วเอาแล้ว มาไหมโอเคทุบยังไงต่อครับมับเข้าให้โอ้โห เต็มเต็มครับผมบวกมาแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับผม นี่ครับผมเปลี่ยนเป็น Y ครับสี่ช่องต่อเลย บวกมาอีกพันหนึ่งครับ เออเอาดิบวกอีกสามร้อย โอ้ยบวกอีกแปดสิบครับผม มาเปลี่ยนนี่ครับผมเปลี่ยนหัวใจครับรอบนี้ ยังไงโอ้โหไปขึ้นแถวบนซะซะเยอะนะครับผมนี่ครับผมมังกรตื่นแล้วนะฮะ เอาเด้เออ ยังไงครับตอนนี้มาพอยเออบวกพันสี่ครับผม ยังต่อได้นะครับยังต่อได้นะ เหลืออีกห้าช่องยังไงโอเคครับผมบวกมาอีกหกร้อย โอ้โหไหลเลยนะครับเนี่ย หมายเดียวรู้เรื่องนะครับบวกอีกหกร้อยครับผม ฮึบ เปลี่ยนอีกสองช่องยังไง ต่อไหมเออได้ช่องซ้ายครับผมสามร้อยบาท ช่องสุดท้ายครับผม ฮึบได้ช่องบนแปดร้อยครับผมต่อไหม เปลี่ยนอีกสามตัวบนนะครับ มาบเข้าให้โอ้โห หมดนะครับผมหมดก๊อกนะฮะก็บวกมาทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็ทุนมาหมื่นหนึ่งนะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับ ก็คงไม่เล่นต่อแล้วละครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมหน้าผมจะเล่นเกมอะไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ